ยินดีต้อนรับกลับสู่ Bangkok Battle Tech ที่เราดำดิ่งลึกเข้าไปในโลกของเทคโนโลยีทางทหารการสร้างสนามรบและประวัติศาสตร์การป้องกันวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินรบเออโคลวอร์เรียร์รุ่น M163 VADS (ก็คือ Vulcan Air Defense System) นี่เป็นเครื่องบินไร้คนขับที่ใช้กระสุนใช่ถูกต้องเครื่องปืนใหญ่20มิลลิ mm เมตร Vulcan Cannon Straphead 2 and Armored Chassis ซาวด์ไลท์โอเวอร์กิลบางทีบัดเวนฟาร์ โลฟไลนิงแอร์กราฟพรีเตคลาวด์ทรูโอเวอร์กิววอร์สเอ็กซ์แคร์เรลีวอร์ธเดอะยูเอสอาร์มีวอร์สเอามิ่งฟอร์บัคเกิลอัพเอสวีรีวิวเดอร์ออริจินดีไซน์ไฟพลังวอร์สคอมแบตยูส์แอนด์เดอะอัลติเมทเฟสออฟเดสอิคอนิกอเมริกันแอนตี้แอร์กราฟซิสเต็มทูอันเดอร์สแตนเดอร์เอ็มหนึ่งร้อยหกสิบสามวีนีทูรีวายทูเดอะเอรีดย์เดย์ออฟเดอะโควอร์เจ็ดแอร์กราฟเวอร์เอฟฟอร์วิ่งฟาส์คลาวด์เบสแอร์ดีฟเอนซ์ซิสเต็มแฮททู อุ i ิสบีอิงเอาลุน The U.S. Army realized its anti-aircraft g u n b e r l a i n g be h i n d especially when fast-moving fighter and attack j e t began dominating the ski. Surface-to-air missiles like the Hawk system existed, but they were expensive, not always fast reacting, and had limited usefulness against low-flying aircraft. Enter the M 1 6 3 a mobile, self-propelled anti-aircraft gun system developed in the 1 9 6 0 s. วิดเดิลโพรเมนต์บิ ggin นิ่งอิงเดอะเอรีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เอสอิดวอสเบสอินเดอะทรีสแอนด์ทรูเอ็มหนึ่งร้อยสิบสามอาร์มอยด์เพอร์ซอนแนลแคริเอชั่นซิสซ์วิชท์วอสออยด์อิงวิดัสเฟรดยูส์ไบยูเอสแอนด์อไลน์ฟอสเซสเดอะคีย์เวปปอนเดอะเลเจนดารี่เอ็มหกสิบเอ็ดบูลการยี่สิบมิลลิเมตรโรตารี่แคนนอนออริจินัลลี่ดีไซน์สำหรับเครื่องบินไลท์เดอะเอฟหนึ่งร้อยซีแอนด์เอฟสี่แฟนทอมอะดัปเต็ดสำหรับการยูส์อิดโบรเอเทอร์ริฟิ่ Let's talk design. The M 1 6 3 is Essentialy l a hybrid half APC half anti aircraft gun built on the M 1 1 3 chassis, it inherited many of the same components aluminum armor torsion bar suspension and a diesel engine that provided decent mobility not a speed demon but fast enough to keep up with mechanized formation the real attraction of course อิสเดอร์เทเรตเม้าส์เอ็มหกหนึ่งเอหนึ่งวูล์กันแคนนอนอิสแอนอิเล็กทริคอไลไรน์ซิปบาร์เรลโรตารีการคาร์เปเบิร์กออฟฟิริงบิตเวนหนึ่งพันแอนสามพันรอบ/มินิทเดอะเอ็มหนึ่งร้อยหกสิบสามวัลต์อุชวลีเซตทูเอลอเวอร์เรดอินพราค์ติสอัตราหนึ่งพัน RPM ทูคอนเซิร์ฟอาร์มิลเนชันแอนด์รีดิวบาร์เรลแวร์เดอะแคนนอนวัลต์เฟสไบเอลิงเลสฟีดซิสเต็มแครรี่อินอัปเบาท์หนึ่งพันหนึ่งร้อยรอบออฟยี่สิบมิลลิเมตรอาร แอนพลาวเวอร์สเอฟูลสามร้อยหกสิบดีกรีออฟเฟอร์ริงฟูลโดมคาบูรัชกส์กส์ต่อฟลายอิ่งทรีสไฟคอนโทรลเดอะเออร์ลี่โมเดลยูสเอซิมเพิลริดดารันฟินเดอร์แอนออปติคอลไซต์เลเทอร์อัพเกรดไลท์เดอะเอ็มหนึ่งหกสามเอสองอินคลูดเบเตอร์ไฟคอนโทรลซิสเต็มแอนไนท์วิชั่นคอมแพตติบิลิตี้วันคูลฟีเจอร์อิดเฮดเอเซคันดัลลี่โหมดคอลสติงเกอร์โหมดแวร์เดอะครูคูดไฟชอว์เดอร์ลอนสติงเกอร์มิสซิลเลสฟอร์เอเดดริช บัตรด a ้ d i ดิดหนึ่งคำมาตร a าน a l l อว a r i a n So How did it perform in combat? Well, the M163 was a bit o f a mix bag. It served with US forces from the 1970s t o the early 1990s and was exported to several allies, including Israel, South Korea, and Egypt. The system saw limited action in actual anti-aircraft r o l e by the time it was widely deployed. Jet aircraft had e v o l v e d again. Faster, Stealthier, r n d Attacking from Higher altitude the M 1 6 3 effective range about 1.2 km, just what enough to counter f a s t move were effectively however where it did try was in ground support role in conflict like the ยม k i ป p u r War, i กอ a e l i forces used use d r v a d s to devastating effect against infantry light vehicle and even helicopter the 20 mm s h e l l s h r e d d e d soft target making the Vulcan A f เ r ฟ s ซัมซั p เรส s ี i ฟ e ์เวปอนอินเ in urban and close combat zone. During the Cold War, U.S. forces used them mostly in rear area defense and convoy protection, not frontline air defense. It turned out that despite being designed to kill aircraft, the M-163 was often better at m o w i n g down ground targets. So why did the M-163 stick around? It s b i g g e s t limitation was r a g e The v u l c a n ร์ด m mm ี่สิบมิลลิเม LOCITYQUIKLY c making it hard to engage targets beyond 1 2ึ่งจุด that m a d e it almost obsolete as a front line anti-aircraft system by the 1 9 9 0 s moreover the rise of modern MANPADS like the FIM 9 2 s t i n ิ e r and more advanced systems like the Avenger or the SRAM e a counter rocket artillery and mortar mean there were simply better option นาเทอร์แฟคเตอร์วอล์สอาร์เมอร์โปรเทคชันเดอะเอ็มหนึ่งร้อยสิบสามชัชซิสวอตเอนบิลทูเซอร์วายเฮฟวี่ฮิตอาร์พีจีเอสไออีดีเอสอออโตแคนนอนคูดอิซิลีคอกอิดเอาล์แม็กกิ่งอิดบูนเดเรเบิร์นอินอะสมเมทริกวอลเฟอร์แอนด์แวนิอันเมนบายเดอะเออร์ลีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เอสเดอะยูเอสอาร์มี่บีกันฟาซิงเอาล์เดอะเอ็มหนึ่งร้อยหกสิบสามเดอะซิสเต็มออฟฟิเชียลลี่รีทายฟรอมฟรอนต์ไลน์อเมริกันเซอร์วิส บัตซ well ์ซัมอันลี่คอนติเนวต์ยูสิ่งอิทเวลอินทูเดอะสองพันเอสซัมโมดิฟายเวอร์ชันเอสเปเชียลลี่โดสยูสอินอิสราเอลแอนด์ซัลเกาหลีเวอร์รีเพอร์โพส์ฟอร์อัลเธอร์ซับพอร์ตโร่เดสปายอิทลิมิเตชันเดอะเอ็มหนึ่งร้อยหกสิบสามวีเอดีเอสกาฟเอาเอยูนิคเพรสอินมิลิเทอเรียฮิสตรีอิทริปเรซิเอแนทเอทรานซิชันนอลเฟสบีทวินทรานดิชชันอลการเบสดับเบิลเอซิสเต็มแอนด์ฟูลลีโมเดิร์นมิซิลเบสแอดดิฟเอนเซสอิท visually A six-barrel cannon spinning on top of an a r m o r e d vehicle left a l a s t i n g impression. The sound alone when feeling is enough to send chill down your spine for those who heard it you know what I'm talking about today the M 1 6 3 is a rare collector's item some are displayed in museum or used in military reenactment a few remain operational in training exercise mostly in South America or the Middle East In video game and pop culture, it often appears as a menacing support vehicle Battlefield Call of Duty a r m y o u n a m e i The t m c a n Legacy Lion in Pixel and Polygon The M 1 6 3 VADS w h s t n Perfect b u t i t w a s a n Audacious Attempt to Solve a Complex Problem Fast Armor and Bristling with Firepower It gave ground units a sense of security in an era when air r a t d s were rapidly e f o l v i n g Today, as drone and hypersonic missiles dominate the sky, it's easy to overlook the humble v u l c a n But back in its day, it was a thunderous reminder that air superiority could n e v go unchallenged. Thanks for tuning in to this deep dive on the M-163 VADS. If you e n j o y this breakdown, be sure to like, subscribe, and share. Got a vehicle or weapon system you w a n t u s t o c o b e r n e x t Drop a comment below We read them all Until next time This is Bangkok BattleTech Signing off